ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดคลิปหลักฐานสุดช็อกค่ะ รัฐบาลตระกูลฮุน ส่งตำรวจไปอารักขาแก๊งสแกมเมอร์ หลังไทยถล่มดุ พุ่งเป้าตัดท่อน้ำเลี้ยง เหลือจะเชื่อค่ะ รัฐบาลกัมพูชาส่งตำรวจจำนวนมากเข้าไปดูแลอำนวยความสะดวก เพื่อเคลื่อนย้ายแก๊งสแกมเมอร์ไปพื้นที่ปลอดภัย หลังกองทัพไทยพุ่งเป้าฐานใหญ่มิจฉาชีพตัดท่อน้ำเลี้ยงตระกูลฮุน เข้าสู่วันที่สี่ของการปะทะนะคะ บอกเลยว่าบุกหนักไม่พักสำหรับกองทัพไทยค่ะ เพราะว่าเป้าหมายก็คือกองทัพกัมพูชาต้องสิ้นสภาพ การปฏิบัติการครั้งนี้ก็เลยพุ่งเป้าไปที่ฐานทหารของกัมพูชาค่ะ และอาวุธหนักเป็นสำคัญ และที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือการตัดท่อน้ำเลี้ยงนั่นเอง ซึ่งนั่นก็คือฐานสแกมเมอร์ค่ะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด ค่ะ ด้านของเพจ Army Military Force ค่ะ ก็เปิดเผยคลิปหลักฐานสุดเด็ดที่เรียกว่าทำเอาช็อกกันทั้งโลกค่ะ หลังจากที่กองทัพไทยเปิดปฏิบัติการทลายฐานทหารกัมพูชา พ่วงกับฐานสแกมเมอร์ เพื่อหวังจะตัดท่อน้ำเลี้ยง สิ่งที่ปรากฏให้ชาวโลกได้เห็นก็คือรัฐบาลกัมพูชาส่งตำรวจจำนวนมากนะคะ เข้ามาดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้ เหมือนกับว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยทำความดีงามเป็นชนชั้นพิเศษของประเทศค่ะ ทั้งที่ความจริงเนี่ยพวกนี้ก็เป็นมิจฉาชีพนั่นแหละค่ะที่หลอกลวงคนทั้งโลก ทางด้านของเพจดังกล่าวนะคะ เขาก็โพสต์คลิปและข้อความระบุว่ามีรายงานว่ามีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในกลุ่ม Telegram โดยชาวกัมพูชา ก่อนที่คลิปดังกล่าวจะถูกลบออกไปภายใน ห้า นาทีต่อมา ซึ่งเผยให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกัมพูชากำลังร่วมกันเร่งอพยพกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติ ประกอบไปด้วยชาวจีน อินเดีย ปากีสถาน มาเลเซีย และอินโดนีเซียค่ะ ออกจากพื้นที่คาสิโนและฐานสแกมเมอร์ในย่านโอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาใกล้กันกับจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ และคลิปดังกล่าวถูกถ่ายในช่วงเที่ยงของวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ การอพยพนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก และ แจ๊ส สามสิบเก้า กริพเพน เข้าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่ออาคารคาสิโนดังกล่าว เนื่องจากถูกใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายกัมพูชาค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ